สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์ทุกท่านนะครับผม นกเขาใหญ่ป่าร้อยครับอาจารย์ ครับ นี่ครับมาป่านกคารมครับผม นะครับมากับต้อนรับอย่างดีครับผม เอากระโจมมาใส่มานี่ครับ เหมือนเอาพะเนียดมา บกเขาครับผมเอากระโจมใส่มานี่ครับผม นี่ครับเรียกตัวโตตัวโตนะครับ มารุ่นมาครับผม สิมีแต้มบ่มานี่ครับ นี่ครับเรียกตัวโตตัวโตอยู่ถึงยอดทุเรียนนี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับบินอยู่นี่ครับนี่ครับคารมตัวนี้ปู นี่ครับ มาลุ้นมั้งครับผม สิมีแต้มบ่ ลุ้นมั้งครับอาจารย์หมานบ่ครับ เร็วเร็วเร็ว สวยครับบัดนี้โอ้ย อาจารย์เนี่ยบ่วงก็คือบ่ลวด หมาก็มาเพราะหมา โอ้ย นกเสียงดีครับคารมตัวนี้ครับ เดี๋ยวย้ายไม้ครับ บ่วงบุดทำงานได้บ่วงก็ได้บ่ลวดบ่หยังครับ นกโอ้ นกคารมอย่างดีครับนกป่าครับผม พุ่งมาใส่เลยครับ โอ้บ่วงจังไดวะเนี่ย ตายตายตาย เดี๋ยวย้ายไม้ครับ นกเสียงใหญ่มวนครับตัวนี้ครับ ไปย้ายไม้ดีวะ พวกเขาทาเลย